สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์นะครับวันนี้อยู่หน้าเวทีนะครับ หน้าเวทีหมอลำซิ่งนะครับ เป็นปาร์คจักรพันธ์ปะทะ ฝนรัตดาวันนะครับ เวทีเครื่องเสียงโดยทีมงานมายอมิวสิกครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินเลาะเบิงรอบๆบริเวณงานครับผม รอบๆบริเวณงานแล้วครับ พี่น้องครับนี่ กำลังตั้ง ระบบ ไฟแสงสีเสียงครับจากมายอมิวสิก จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ พี่น้องครับนี่ ฝนลัดดาวันนะครับ ปาร์คจักรพันธ์นะครับ เจ้าของผลงานเพลง นะครับฝนลัดดาวันนะครับ เจ้าของผลงานเพลง ฮักลาที่ผาแต้มนะครับ แสงตะเวนจ้าแล้วครับ พี่น้องครับ พอกันแน่นอนครับขึ้นนี้ครับ ทีมงานไมยอมิวสิก นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณรอบๆภายในงานครับพี่น้องครับนี่ ถ้าพี่น้องย่าง เบิงบริเวณงานนะครับ พ่อค้าแม่ขายหลายครับพี่น้องมัน มีปลาโป่งมี ลูกชิ้นมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ มักร้านใดสนใจร้านใดก็ เรียกซื้อเรียกหากันครับพี่น้อง มีร้านมาล่ามีร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับขนมขนมของหวาน ตั้งพี่เป็นโรตีครับพี่น้องครับนี่ เพชรเครื่องดื่มนะครับ มาครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลพิกัดบ้านหนองถมตำบลดู่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับหน้าดอนปูตาเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนมีหนังกลางแปลงนะครับ วันนี้เป็นหมอลำซิ่งครับพี่น้องครับ โดยทีมงาน เวทีเครื่องเสียงโดยทีมงาน มายอมิวสิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ กำลังไล่ระบบครับพี่น้อง ได้เกิบไปใส่นี่ เจ้าของเกิบน้องเดียรองเท้าซิ่งครับนี่ข้างๆร้านเพิ่น
Happy birthday ได้มาแรง ส่วงได้ก็ได้
เจ็ดแล้วเด้เนี่ยเจ็ดแล้วเด้เนี่ย
ใหญ่เฮา เสียพร
มาเบิ่งเด้อผู้ใด
เออ
อยู่ใกล้อยู่ไกล
ตั้งไร ระบบไฟแสงสีเสียงครับ
ทางออกมานี่
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนี่
ลงหมดแม่ มื้อนั้นทืบเนาะเอาออกนี่โอ้ยดูดีแฮง
<laughs> ครับผม
เออเอานี่คันนั้นนี่แปลนเอานั่นรับเลย
ลองเปิดเครื่องมึงได้ถ้าจะไม่รู้ว่าบ่เนี่ย
ฝั่งนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายฝั่งนั้นเป็น เคปโรตี ฟังพี่นะครับมาครับพี่น้องครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ <laughs> ครับพี่น้องครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ เรียนเชิญพี่น้องหน้าหนาเวทีครับเมื่อแรง ฝนรัตดาวันนะครับเจ้าของผลงานเพลง ฮักลาที่ผาแต้มและก็ปักจักรพันธ์ นะครับ เอาละครับพี่พี่น้องครับคลิปนี้ไปซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยครับสวัสดีครับพี่น้องครับ